สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาว่ากันต่อถึงท่อนที่ถัดจากท่อน intro นะครับ คือท่อนลำโพงขยายเสียงนะครับ วันนี้นะครับพิกโกโลไม่มา แต่ส่งศิลปินหน้าใหม่จากค่าย grammy นะครับ ชื่อว่าฮงเวลครับ มาสอนท่อนนี้แทน ว่านต่อนะครับ คอร์ดแรกของท่อนนี้นะครับ เป็นคอร์ด C sharp minor เจ็ด การจับนะครับ ทาบเข้าไปนะครับ เฟสที่สี่ ทาบไปก่อน แล้วคุณก็จับนิ้วกลางที่เฟสที่ห้าสายสอง แล้วก็จับนิ้วนางที่เฟสที่หกสายสี่ครับคอร์ดต่อไปครับเป็น B minor เจ็ด ก็แค่ถอยไปให้มันอยู่เฟสที่สอง ก็กลับมาครับ แล้วก็จบทุกอย่างด้วยคอร์ดที่เราสอนใน part หนึ่งก็คือคอร์ด F sharp minor สาย สี่ ถ้าไม่รู้ว่ามันคือจับยังไงนะ จับกลับไปดู part หนึ่งของการสอนเพลงปลิงดองที่คุณพิโกโลได้พูดไว้นะครับก็จะเป็นลำโพงขยายเสียงเรียงร้อยเป็นสายใยกิ่งกระจายภายในใบไม้ลายไทยยุทธหัตถีในวิธีทั้งเก่าใหม่ต่อไปก็จะเป็นคอร์ด D minor เจ็ด นะครับ ที่สอนไว้ใน part หนึ่งกับคอร์ด B minor สักอย่างที่ผมไม่รู้ว่ามันต้องเรียกว่าอะไร ซึ่งมันจะจับตรงนี้นะครับ เห็นไหม B ที่ เอ๊ะ จับตัวสัตว์ จับไอ้เหี้ยนี่ที่เฟสที่เจ็ดสายที่หก แล้วก็เอานิ้วกลางมาจับที่เฟสที่เจ็ดสายที่สี่ แล้วก็นิ้วนางมาจับที่เฟสที่เจ็ดสายที่สาม แล้วก็นิ้วก้อยมาจับที่เฟสที่เจ็ดสายที่หนึ่ง ส่วนเฟสที่เจ็ดสายที่สองก็ทิ้งให้มันเป็นสายเปล่านะครับ ใช่ปะวะ เชี่ยเอาผมไม่แน่ใจว่าผมพูดถูกเปล่า เชี่ยเอาใหม่ เฟสที่เอานิ้วชี้นะครับ ตรงนี้ก่อน ใช่ไหม สายที่หก แล้วก็สายที่เท่าไหร่วะ สายที่สี่ สายที่สาม สายที่สอง มันจะเป็นอย่างนี้นะครับ D minor เจ็ด กับ B อะไรก็ไม่รู้